สวัสดีค่ะทุกคนไปค่ะ ไปส่องเห็ดหรือว่าไปจอบเห็ดนำแจงเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามื้อก่อนเนาะ ไอ แจงเข้าไปในเมืองค่ะ แล้วก็ตาก็ดีดีค่ะ ตาหากินค่ะ พ้อไอ เห็ดสีขาวๆอยู่ขอนไม้ที่แจงเคยพ้อเห็ดนางรมประจำค่ะ ไปเฮาไปลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่า มันสิแม่นเห็ดนางรมบ่ตาแจงน่ะสิ ตาดีเป็นตาหากินอีหลีบ่นะคะเนาะแต่ว่าน้องแจงน่ะสิพาไปสองขอนเด้อค่ะเด้อสิพาไปขอนที่ว่าอยู่ใกล้บ้านแล้วก็สิย่าง ไปอีกจักหน่อยเป็นขอนที่ว่าใกล้เพื่อนบ้านแจงเด้อค่ะเด้อตามไปเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาตัดภาพไปที่ขอนไม้เนาะค่ะเนาะมันจังสิบ่ได้เสียเวลา คลิปมันจังสิบ่ยาวจ้ะ มื้อนี้อากาศหนาวค่ะ ติดลบหลายองศา แต่ว่าน้องแจงก็อยากไปจอบเห็ดค่ะเบิ่งดูล่ะค่ะ เสื้อกันหนาว4แล้วก็เสื้อข้างใน2เป็น6โตเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีแนวพันคออีกเด้อค่ะเด้อเนี่ยแหละค่ะ ไปค่ะไป ไปพ้อกันหม่องขอนไม้เนาะจ้ะเนาะไปอุ้ยลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารัก และก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักเช่นกันนะคะไปค่ะไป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 จอบเห็ดจ้ะไป เอาละค่ะทุกคนใกล้ถึงขอนแรกนะคะ เดี๋ยวแจงกลับกล้องให้ดูเนาะให้ดูบรรยากาศแถวนี้ด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูแจงเนาะแต่เพื่อนเก่านี่คงจะเห็นบ่อยแล้วนะคะ ไปค่ะจ้า วันนี้มีลมนะคะ ตะกี้นี้ลมแรงเลยนะคะเพื่อนจ๋า มองซ้ายมองขวาก่อนเนาะ มีรถมาไหมนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เนี่ยค่ะ ตามที่แจงเดินมานะคะ แจงก็เห็นเห็ด ที่กินได้มีอยู่นะคะ แต่มันเกิดตรงที่เขา ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ แล้วก็เจอเห็ดละโงกพิษนะคะ ที่กำลังขึ้นนะคะ นี่ขอนนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู เข้าทางนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆจ๋า ล้มวีวีแล้วค่ะ กะ โอ้แจงก็อยากออกเนาะค่ะเนาะเขียวตา YouTube หลายมันกะเนาะ บ่ได้ดอกขอออกมาได้ รีแลกซ์เนี่ยค่ะผ่อนคลายแน่เพราะว่าแจงกะ เป็นคนที่มักออก มักออกนี่หมายถึงว่ามักเข้าป่าเด้อค่ะ มักเข้าป่าหาเห็ดนะคะ ดูซิมีอะไรไหม แป๊บนึงนะคะ โอ้ ตรงนั้นก็เห็นนางรมแต่เขาแก่แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนั้นไม่ใช่เห็ดนางรมนะคะ ที่เห็นขาวๆนะคะ แจงจะดูรู้นะคะ เอาละค่ะ ไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะ งั้นเราหันหัวเรือนะคะ <laughs> ไปตรงเป้าหมายนะคะ เป้าหมายของเรานะคะ ที่แจงเห็นว่าเป็นเห็ดนางรมนะคะ มันจะใช่ไหมนะ กิ่งไม้แม่เหอะ โอ้ยเนาะเหอะนะคะ อันนี้ก็ถือซะว่าถ้าไม่เจอเห็ดก็ถือซะว่าชมธรรมชาติไปกับแจงนะคะ แจงก็อยากจะออกมารีแลกซ์บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะหนาวแค่ไหนแจงก็อยากจะออกมาเดินเนาะ เพราะปกติแจงจะเดินออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ มีช่วงนี้แหละค่ะที่แจงกำลังเร่งชั่วโมงในการทำให้ชั่วโมงแจงครบ 4,000 นะคะ เห็นไหมคะในป่าบ้านแจงเขาจะทำเทรลแบบนี้นะคะ หรือว่าทางเดินให้คนเดินออกกำลังกายหรือพาน้องม้าน้องหมาเดินนะคะ ตรงนี้มีไหม แต่ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นเห็ดพิษขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ตามที่แจงเคยดูทุกปีนะคะ เพื่อนๆเป็นเชื้อเห็ดอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นเห็ดอะไรไม่รู้แจงก็ไม่รู้จักนะคะ คล้ายๆกับเห็ดอะไรนะ เห็ดหางนกยูงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่เขาแก่แล้วนะคะ เอาไปค่ะ ไปค่ะ ไปเป้าหมายของเรานะคะ นะคะ แต่ส่วนมากคนที่นี่นะคะ เวลาที่เขาเอาม้าเดินนะคะ เขาก็จะพาเดินตามถนนใหญ่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนและน้องหมาเดินตามเทรลนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ลม เห็นไหม ทางนี้ก็เป็นบ้านแจง บ้านแจงก็จะอยู่ซ้ายมือหลังแรกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยไปได้หลายทางนะคะ เพื่อนจ๋า เดี๋ยวแจงขอเก็บกิ่งไม้แป๊บหนึ่งนะคะ เอ้า เดี๋ยวกลับมาค่อยเก็บก็แล้วกัน ให้แจงใส่ถุงมือก่อนนะคะเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ หลายที่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็นะคะ ซ้ายมือแจงก็เป็นเพื่อนบ้านของแจงคนญี่ปุ่นนะคะ เอาละค่ะ เราเดินต่อนะคะ เพราะว่าแจงต้องรีบกลับไปขึ้นไลฟ์นะคะ ขึ้นเวทีหมอลำต่อนะคะ ไปค่ะ ไปเจอกันที่ขอนไม้นะคะ เพื่อนจ๋าจ๋าเอาละค่ะทุกคน เอาละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ มาลุ้นกับแจงนะคะ <laughs> ว่าที่แจงเห็นนะมันเป็นเห็ดนางรมหรือว่าอะไรนะคะ อุ๊ย เพื่อนๆจ๋า ว้าย เห็ดนางรมจริงๆด้วย ว้าย เพื่อนจ๋า ดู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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นาน อันนี้คือซูมแล้วนะคะ อ้าว กลับมาโหมดปกติขอบคุณนะคะอื้อยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะนะคะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว พอดีละเอาไปยำนะคะ วันนี้นะคะ ตรงนี้ป่าเห็ดใช่หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยขอนเนี้ยนะคะ เป็นขอนไม้ทองคำของแจงเลยนะ <laughs> ทุกปีเขาจะมีเห็ดนางรมขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดจะขึ้นช้านะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีเห็ดหัวหมีนะคะ ที่แจงเก็บเห็ดในโพรงไม้ก็ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนางรมนะคะ ที่เขาแก่แล้วเนาะเนี่ยค่ะลักษณะเนี่ย เพราะว่าแจงก็ไม่ได้มา โอ้ หลายวันเลยนะคะ เพราะมันหนาวเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามที่รู้นะคะ แจงเร่งนะคะ ไปค่ะไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนั้นนะเผื่อมี แต่ตรงนั้นนะคะ ตรงซ้ายมือของแจงเนี่ย แจงยังไม่เคยเห็นเห็ดนางรมออกนะคะ แจงเคยเห็นแต่เห็ดหัวหมีนะคะ อึบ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 ทุกคน ทุกคนจ๋าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮิวฮิวฮิวนะคะฮิวฮิวฮิวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเห็ดหัวหมีนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นก็เป็นขอน ที่ว่าเป็นโพรงที่แจงเก็บเห็ดหัวหมีนะคะ นี่แหละค่ะ ขอนไม้ทองคำของแจงนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอนไม้แจงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคน ฮิว ฮิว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 นะคะ ดีจังเลยนะคะ แล้วก็มีเห็ดอะไรขึ้นเต็มเลยนะคะ เฮ้ คราวก่อนนะคะ คราวก่อนแจงก็มาเจอกออย่างนี้นะคะ ไอ ตรงนั้นนะคะ แจงเก็บไปแล้วเนาะ นี่ดีใจจังเลยค่ะเพื่อนจ๋า แล้วก็ นะคะ มี น่าจะเป็นตัวทากมากินบ้างนะคะ แต่ว่ายังได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ เอาละค่ะทุกคนมาเก็บกันเนาะ วิดีใจจังเลยนะคะ แค่นี้แจงก็ดีใจแล้วนะคะจ้า เห็ดอันนี้เห็ดอะไรเนาะน้องแจงก็ไม่รู้จักนะคะ เนี่ย ไปค่ะ <laughs> เรามาเก็บเห็ดนางรมกันนะคะ ได้อาหารเย็นแล้วนะคะ ได้อาหารเย็นแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ปึ๊บโอ้นะคะ โอ้ล่วงล่วงล่วงไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ที่แจงชอบตัดอย่างนี้นะคะ แจงอยากให้มีเชื้อเขาติดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้ยังได้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็ให้เป็นเชื้อเขานะคะ เขาจะได้เกิดอีกปีหน้าเนาะ เอาละค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋านะคะ แค่นี้ก็อิ่มแจงแล้วนะคะ แจงก็กะว่าจะเอาไปยำนะคะ ยำใส่ วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะ วันนี้แจงได้เมนูอาหารเย็นแล้วนะคะ ทุกคนนะคะปะเรากลับบ้านกันนะคะ กลับไปขึ้นเวทีต่อนะคะ จ้าไปค่ะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ก่อนที่จะ กลับบ้านเนาะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ และขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ น้องแจงไปแล้วจ้า บ๊ายบาย see you next time นะคะ Thank you for watching my friends. I would appreciate that. Thank you so much. See you next time. Bye.